คุณน็อตเป็นคนที่ปากกัดตีนถีบจริงๆมาตั้งแต่เด็กขายยาบ้าในโรงเรียนผ่านวิชาชีพสาย dark สายเทามาหมดแล้วแล้วในที่สุดน็อตก็โคจรมาพบแทนไทยคนหนึ่งน็อตเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการทำ SEO อีกคนหนึ่งแทนไทยเชี่ยวชาญเรื่องการทำเว็บผิดกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันบอลเว็บออนไลน์บาคาร่าสล็อตส่งสายสัมพันธ์ต่อ connection กับแบ็คใหญ่ในวงการตำรวจไซเบอร์ด้วยตำรวจกองบัญชาการไซเบอร์ระดับใหญ่ๆอายประชาชนจริงๆ การพูดถึงกองสลากพลัสต้องพูดถึงคุณน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ของกองสลากพลัสในชื่อบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดและเป็นนายกสมาคมผู้ค้าลอตเตอรี่ออนไลน์อายุแค่ 43 ปีเองเอาเป็นว่าเอาประวัติของคุณน็อตเนี่ยมาเล่าให้ฟังดีกว่าประวัตินี้ก็ส่วนหนึ่งก็เอามาจากการที่คุณน็อตให้สัมภาษณ์เองและส่วนหนึ่งคือทีมงานคุยทุกเรื่องกับสนธิได้มาค้นคว้าเรื่องนี้ด้วยตัวเองคุณน็อตเนี่ยเป็นคนที่ปากกัดตีนถีบจริงๆมาตั้งแต่เด็กผ่านวิชาชีพสาย dark สายเทามาหมดแล้วคือคุณน็อตเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเริ่มประกอบกิจการเป็นร้านขายของชำขายให้พนักงานปุ๋ยที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ10 ขวบชอบช่วยแม่ขายของ12 ขวบเริ่มไปเป็นกรรมกรเข็นถังน้ำ13 ขวบช่วงปิดเทอมรับจ้างช่วยงานเดินไฟฟ้าในโรงงานทำในกับผู้รับเหมาพอ17ก็ก้าวเข้าสู่วงการสีเทาขายยาบ้าในโรงเรียนทำให้ได้เงินวันละ600 บาทติดยาด้วยเลยต้องออกจากโรงเรียนเกือบเกือบจะเข้าคุกไปละช่วงอายุ 17-20 คุณน็อตบอกว่าเห็นว่าชีวิตย่ำแย่เลิกยาบ้าหนีออกจากบ้านเข้ากรุงเทพมาทำเป็นบาร์บอยแบกลังน้ำแข็งล้างแก้วเงินเดือน 4,000 บาท 20-23 ปีอายุทำงานร้านบาร์โฮสชื่อฟ็อกซี่ย่านซอยรัชดา 8 ทำงานตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าได้เงินเดือนตก 15,000 บาทถึง 30,000 บาทแต่ว่าใช้ชีวิตอย่างเหลวแหลกทำหาเงินเดือนได้เดือนชนเดือนเพราะได้เงินมาต้องแต่งตัวทำผมชีวิตติดอบายมุขเหล้าผู้หญิงอายุ 24 คุณน็อตทำงานเป็นพนักงานตรวจสอบอุบัติเหตุก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งเคลมประกันเวลาท่านผู้ชมมีรถชนที่ไหนโทรไปที่บริษัทประกันบริษัทประกันก็จะส่งมอเตอร์ไซค์พวกนี้นี่แหละคือหน้าที่ของน็อตทำงานวันละ 12 ชั่วโมงได้เงินเดือนเฉลี่ยประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทอายุ 25 ไปบวช 3 เดือนสึกออกมาก็เลยมาไร้ซีดีคาราโอเกะปลอมแผ่นซีดีเถื่อนรายได้ดีแต่ความรู้สึกลึกๆว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้ภูมิใจในสิ่งที่ทำอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นคำพูดคุณน็อตที่คุณน็อตพยายามปกป้องตัวเองหรือว่ายังไงเพราะว่าผมคิดว่าตอนที่ไร้อยู่ลึกๆอ่ะไม่ได้สนใจอะไรหรอกอะไรที่ทำเงินได้คุณน็อตทำอยู่แล้วพอเข้ามาทำเรื่องนี้ก็เลยได้มีโอกาสใกล้ชิดคอมพิวเตอร์แล้วก็เลยเข้าไปเรียนรู้วิธีการซ่อมคอมพิวเตอร์แล้วก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญตำแหน่งสุดท้ายก็คือผู้จัดการฝ่ายเทคนิคเบื่อก็ลาออกเมื่ออายุ 30 ปีอายุตอน 27 29 เคยออกมาโพสต์ภาพการจ่ายเงินเดือนของบริษัท Millennium Support ซึ่งตัวเองทำงานอยู่ และระบุว่าตำแหน่งตอนที่ทำงานอยู่ Millennium Support จาก Messenger มาเป็นช่าง มาเป็นหัวหน้าช่างใช้เวลา 3 ปี ระหว่างนั้นเนี่ยจากการที่ไปสัมผัสกับเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ พันธวัฒน์หรือน็อตเนี่ยพบว่ามีช่องทางในการหาเงินทางอินเทอร์เน็ต ก็เลยกลายเป็นนายหน้าขายของให้กับร้านค้าบน Amazon.com คือทำโฆษณาผ่านระบบ Google ระบบนี้เขาเรียกว่า Google AdSense ทำเว็บไซต์แล้วติดแบรนด์โฆษณาเพื่อให้ได้เงินทำได้ 7 เดือนไม่ประสบผลสำเร็จ ก็เลยตัดสินใจขายร้านเกมไปทำเว็บไซต์ปั่น traffic ปั่น traffic คือปั่นให้มีคนเข้ามาชมเยอะๆทำ SEO Search Engine Optimization SEO ท่านผู้ชมคงไม่เข้าใจว่า SEO คืออะไร ผมอธิบายฟัง อธิบายอย่างง่ายๆ SEO คือการในโลกออนไลน์ ถ้าคุณเข้า Google ต้องการค้นหาอะไรก็พิมพ์คำนั้นๆ ลงลิงก์เว็บไซต์ที่ชิ้นแรกๆจะต้องจ่ายเงินซื้อ แต่ถ้าให้ขึ้นต่อต้องทำ SEO คือต้องรู้จักหลักเกณฑ์และกลวิธีในการทำให้เว็บไซต์ของเรา ปรากฏขึ้นในการค้นหาแรกๆในเว็บไซต์ google.com ผมเอารูปขึ้นให้ดูนะฮะ ลิงก์เว็บไซต์เหนือเส้นแดง ตัวอย่างเว็บไซต์ที่ซื้อโฆษณา Google ผ่าน AdWords และลิงก์ใต้เส้นแดงคือเว็บไซต์ที่ทำ SEO ที่ Not ทำได้ดีจนมีการแสดงผลอันดับแรกๆ Not เนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องการทำ SEO มาก เพื่อให้คนการค้นหาสินค้าขึ้นอันดับหนึ่งแล้วจะได้ส่วนแบ่ง 4-8% ทำรายได้สูงสุดถึง 2 ล้านบาท แต่ตอนหลังก็โดน Amazon.com แบนเพราะว่าทำผิดกฎน็อตพูดเองนะครับว่าเขาคลุกคลีกับเว็บบอร์ดที่ใช้ชื่อว่าไทย SEO Board มีคำขวัญว่าช่วยเหลือคนไทยทำเงินได้บนอินเทอร์เน็ต รวบรวมบรรดาวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ในสายไอทีทั้งสายขาว สายดำและสายเทาเอาไว้มากมายน็อตเคยเปิดเผยเป้าหมายในชีวิตว่า 10 กว่าปีก่อนเคยตั้งเป้าว่าจะเอายอด 500,000 บาทต่อเดือนได้ แต่เวลาผ่านที่ผ่านมาทำได้ไม่เต็มที่ยอดเลยหลุดไปที่ 200,000 กว่าๆตอนนี้กลับมานิ่งอยู่ที่แสนกว่าบาทนะฮะน็อตเขาพูดบอกว่าเขาเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ แต่สิ่งเล็กๆ จะนำพาไปหาสู่สิ่งใหญ่เขาบอกว่าจำไว้อย่างหนึ่งนะครับนี่คำพูดของน็อตนะฮะเราต้องเห็นภาพว่าในอนาคตเราจะได้สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ชัดเจนเช่นภาพที่ผมขับเฟอร์รารี่อย่างชัดเจนตั้งแต่ 11 ปีที่แล้วปี 2555 อีก 5 ปีต่อมาผมก็ทำได้คือขับเฟอร์รารี่น็อตต่อเลยกลายเป็นสาย dark ไปละก้าวเท้าสู่ธุรกิจผิดกฎหมายเมื่อก้าวสู่แวดวงออนไลน์และกำหนดเป้าหมายตัวเองที่ต้องสร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับตัวเองให้ได้เขาก็เลยทำ Facebook ชื่อว่ากูว่าแล้วมันต้องยิงซึ่งเป็นเพจไฮไลท์ฟุตบอลวิธีการคือขโมยลิขสิทธิ์อัดคลิปการแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมอธิบายฟังแล้วเขาพูดว่าเขารู้สึกลึกๆแล้วเขาไม่ชอบอะไรที่ทำละเมิดลิขสิทธิ์แต่วันนี้ก็มาทำก็แสดงว่าหลักการจุดยืนของน็อตพันธวัฒน์นั้นไม่ มั่นคงเลยขอให้อะไรที่มีเงินก็ทำได้ทั้งสิ้นเขาตัดไฮไลท์ของพวกคลิปของรายการฟุตบอลต่างๆลงแพร่ใน Facebook ดังกล่าวเขาตั้งใจจะขายโฆษณาให้กับเว็บพนันพร้อมกับทำเว็บโป๊เขาทำเว็บโป๊ดูจากคลิปจากต่างประเทศอัปโหลดเก็บค่าสมาชิก350 บาท 2560 หรือ 2561 4 ปีที่แล้วเพจกูว่าแล้วมันต้องยิงมีคนติดตามกว่าแสนรายแล้วในที่สุดแล้วได้ผลถูกเว็บพนันเจ้าหนึ่งเชิญมาเป็นหุ้นส่วนทำเว็บพนันทำการตลาดแต่พอทำไปแล้วผลประโยชน์ขัดกันไม่ลงตัวเลยถูกเว็บพนันนั้นข่มขู่ยึดเอาเพจกูว่าแล้วมึงต้องยิงไปดำเนินการต่อเรื่องที่เขาถูกข่มขู่นั้นเขาบอกว่ากูว่าแล้วมึงต้องยิงนี่คำพูดของน็อตนะฮะเพจไฮไลท์ฟุตบอลผมปั้นเพจของผมเป็นเพจแสนไลค์รายแรกอันนี้ไม่จริงครับท่านผู้ชมข้อมูลตรงนี้กล่าวโอ้อวดตัวเองมากโดยที่ตัวเองไม่ได้เงินเลยแต่สมาชิกเข้ามาเยอะมากนี่คำพูดของน็อตนะฮะผมอดหลับอดนอนทำไฮไลท์สดๆตั้งแต่5 ทุ่มถึง 7-8 โมงเช้าเกือบทุกวันเพราะว่าตอนนั้นมีทั้งพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาลาลีกาเกาโซยูฟ่ายูโรป้าเอาง่ายๆคือผมคนเดียวนั่งอัดนั่งตัดทำทุกอย่างด้วยเครื่องเครื่องเดียวน็อตพูดต่อจนวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาของมันเพจเริ่มดังกำลังรุ่งก็มีน็อตพูดนะฮะว่าเฮี้ยตัวหนึ่งมาติดต่อว่าอยากให้ผมทำการตลาดเว็บบอลให้ผมรีบตกลงทันทีคุยกันทีแรกผมรับรายได้ทันที100,000 บาทผมทำงานให้ไอ้พวกเฮี้ยนั่นทันทีเดือนแรก1 ล้านบาทดูให้มันทุกอย่างมันเอาผมไปนอนในห้องกากๆที่ยุงเข้ากัดตลอดเวลาทั้งที่ผมต้องดูงานให้มันรายละเอียดผมไม่ขอพูดเพราะผม move on ได้แล้วสุดท้ายไอ้พวกเฮี้ยนี่โกงเพจผมไปอย่างหน้าด้านๆเอาปืนมาขู่เอาตำรวจเฮี้ยมาขู่นะฮะบังคับเอาเพจผมไปนะครับไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ยเป็นระดับสารวัตรตอนนี้อยู่ที่กองบัญชาการไซเบอร์คือข่าวว่าเอาปืนกระบอกนึงมาวางบนโต๊ะขู่น็อตน็อตก็กลัวเครือข่ายเว็บพนันที่น็อตพูดถึงก็คือเว็บพนัน Sbobet SBOBET มีสมาชิกเป็นระดับตำรวจระดับสารวัตรเคยอยู่ปอทบกปอทปัจจุบันคือกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอทไปละไม่ใช่ปอทละชื่อสารวัตรชื่อย่อชื่อออ่างพร้อมทำงานชื่อโน้ตและเดลรวมหัวกันเรียกไปพบวางปืนใส่ซองบนโต๊ะยกอำนาจบริหารยกสถานะแอดมินเพจให้กับคนที่ทำงานเว็บไซต์พนันน็อตก็กลัวมากหนีไปกบดานที่จังหวัดภาคเหนืออยู่พักหนึ่งพอเรื่องเงียบแล้วก็กลับมาเปิดเพจ Facebook ชื่อกูว่าแล้วมึงต้องยิง V2 รวมทั้งเพจล้อเลียนการเมืองอีกจำนวนหนึ่งเพื่อทำหากินต่อไปแล้วในที่สุดน็อตก็โคจรมาพบแทนไทยแทนไทยนี่คือใครท่านผู้ชมเอาเป็นว่าแทนไทยคือเด็กหนุ่มอายุ 26 ปีที่ประมูลป้ายทะเบียนรถยนต์ถึง 45 ล้านบาทข้อมูลของผมเนี่ยนะฮะหลังจากโดนแก๊งพนันบอลมีตำรวจร่วมขบวนการอยู่ยึดเพจกูแล้วมึงต้องยิงไปเจ้าตัวก็กลัวทิ้งลูกทิ้งเมีย หนีหัวซุกหัวซุนไปต่างจังหวัดสาเหตุที่เขาสามารถก้าวข้ามความกลัวเกรงอิทธิพลมาเฟียวงกรพนันวงการพนันบอลเดินกลับสู่วงการใหม่ได้เพราะว่าน็อตได้ไปรู้จักเด็กหนุ่มคนหนึ่งผ่านกระดานสนทนาออนไลน์ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะไทย SEO Board ชื่อแทนไทยนรงกูลเจ้าของเว็บพนัน ระดับขาใหญ่รายหนึ่งในวงการรู้เลยว่าแทนไทยเป็นเจ้าของเว็บพนันผมเคยเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของนายแทนไทยอย่างละเอียดไปแล้วเติบโตร่ำรวยมาอย่างไรถ้าตอบสั้นๆแทนไทยร่ำรวยมาจากเว็บพนันออนไลน์แค่ระยะเวลา6เดือนนายแทนไทยกับพวกก็มีเงินหมุนเวียนอยู่มากถึง 15,000 ล้านบาทเข้าไปแล้ว13 ตุลาคม 2563 แทนไทยณรงค์กุลเคยถูกจับกุมในคดีการพนันออนไลน์และฟอกเงินแต่ตอนหลังอัยการสั่งไม่ฟ้องอาจจะเป็นเพราะว่าตำรวจจงใจทำคดีให้อ่อนแล้วก็อาจจะมีการวิ่งเต้นอัยการแล้วก็สั่งไม่ฟ้องแต่ว่าถึงคดีอาญาจะสิ้นสุดไปแทนไทยกับพวกก็แพ้คดีแพ่ง 16 สิงหาคม 2565 ศาลแพ่งมีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายคดีหมายเลขดำฟอฟัน 50/2564 และหมายเลขแดงที่ฟอฟัน 1012565 มูลค่า 176 ล้านคดีก็ยังคาอยู่ที่ศาลเนื่องจากเจ้าตัวพยายามอุทธรณ์เรียกทรัพย์สินคืนประเด็นอยู่ที่ไหนนะผู้ชมกรณีนี้ก็แปลกประหลาดที่ว่าคดีอาญาอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องแต่คดีแพ่งกลับสั่งให้ยึดทรัพย์คดีแทนไทยนี่ผมอยากจะถามดังๆในอัยการสูงสุดซึ่งไม่รู้ว่ายุคนั้นเนี่ยคงไม่ใช่อัยการสูงสุดคนปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นมีถุงขนมหรืออะไรตกใส่ตีนใครหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นอกจากนี้พอผมตรวจสอบไปยังรายละเอียดของบริษัทไทยแทนแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งซึ่งนายแทนไทยถือหุ้นนั่งเป็น CEO ดูรายละเอียดแล้วว่าไอ้บริษัทนี้เนี่ยเริ่มต้นมีทุนจดทะเบียนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 5 ล้านบาทและท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมผมเคยพูดไปแล้วว่าไม่ถึง 11 เดือนในปี 2565 บริษัทนี้เนี่ยเพิ่มทุนเป็น 900 ล้านบาทเอาเงินสดมาเพิ่มทุนนะฮะไม่ถึง 11 เดือนซึ่งคำถามที่ผมถามไปดังๆแต่คุณแทนไทยและพรรคพวกไม่ตอบคือบริษัทอายุคุณนี่มีแค่ไม่กี่เดือนไม่ถึงปีแต่เพิ่มทุนจดทะเบียนแบบพรวดพราดจาก 5 ล้านบาทไปเป็น 900 ล้านบาทในระยะเวลา 7-8 เดือนคุณเอาเงินมาจากไหนวะคุณทำธุรกิจอะไรพ่อแม่โคตรเหง้าตระกูลคุณที่บ้านคุณร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมาก่อนหรือไงสุดท้ายพอถามตอบไม่ได้ก็เลยใช้คำพูดที่เหมือนกับท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตคือว่าผมรวยมาจากคริปโตเคอเรนซีแม่งเป็นอย่างนี้จริงๆนะผู้ชมอ้างว่ารวยมาจากคริปโตเคอเรนซีกลับมาถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างน็อตกับแทนไทยข้อมูลเชิงลึกผมบอกว่าเมื่อได้รู้จักกันสองคนนี้แบ่งงานกันทำคนหนึ่งน็อตเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการทำ SEO ปั้น keyword ปั่นคำค้นเพื่อหา traffic ดึงคนไว้ในเว็บเข้าเว็บไซต์เก่งนอกจากนี้แล้วแหล่งข่าวยังระบุว่าเจ้าตัวยังมีความสนใจส่วนตัวเรื่องหวยใต้ดินอีกด้วยอีกคนหนึ่งแทนไทยเชี่ยวชาญเรื่องการทำเว็บผิดกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันบอลเว็บออนไลน์บาคาร่าสล็อตโดยทางหนึ่งสองคนนี้ทำเว็บไซต์ใต้ดินของตัวเองอีกทางหนึ่งจับมือกันปั้นเว็บสีเทาสีดำต่างๆเอามาทำไมท่านผู้ชมเอามาขายไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ลามกหนังโป๊เว็บพนันเว็บดูหนังออนไลน์ ราคาก็ขึ้นอยู่กับปริมาณคนเข้าชมตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนและหลายล้านบาทท่านผู้ชมรู้ไหมมาละถึงขั้นตอนสำคัญหนึ่งในลูกค้าของสองคนนี้ในช่วงแวดวงทราบกันดีว่าเป็นนายทุนซื้อหนังเว็บหนังเถื่อนในราคาสูงราวถึง20ล้านบาทก็คือคนไหนนะท่านผู้ชมคนที่ชื่ออ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์น้องชายแท้ๆของหมอโอสมัยก่อนนี่เคยทำธุรกิจอะไรท่านผู้ชมขายโทรศัพท์มือถือที่มาบุญครองเป็นสามีแยมธมลพรรณ์ภานุชิตพุทธิวงศ์อดีตนางเอกละครพื้นบ้านซึ่งเมื่อ 16 ธันวาคม 2565 ถูกกองบังคับการปราบปรามจับกุมข้อหาเปิดเว็บพนันออนไลน์เว็บโป๊ยึดทรัพย์สินเป็นบ้านรถหรูธนาคารกระเป๋าแบรนด์เนมรวมถึงเงินสดมูลค่ากว่า700ล้านบาทหลายท่านถามว่าแล้วนายแทนไทยเนี่ยทำไมถึงลอยนวลมาจนถึงทุกวันนี้ท่านผู้ชมอย่าไปประหลาดใจตำรวจกองบัญชาการไซเบอร์ระดับใหญ่ๆคือคนที่ปกป้องนายแทนไทยอยู่ตลอดเวลาทั้งนี้นายแทนไทยสมควรที่จะถูกข้อหาเรื่องฟอกเงินหลายจุดเลยต้องสอบที่มาที่ไปของเงินไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนอันโน้นอันนี้แม้กระทั่งการซื้อป้ายทะเบียนแต่ตำรวจไซเบอร์แม่งรับเงินนายแทนไทยแล้วก็นั่งนิ่งๆเฉยๆท่านผู้ชมครับผมกำลังจะพูดถึงตำรวจไซเบอร์ในอาทิตย์หน้าผมจะฉีกให้เป็นชิ้นๆเลยท่านผู้ชมครับใจเย็นๆแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่านายแทนไทยได้รับการปกป้องจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างน้อยที่สุดก็ระดับสารวัตรขึ้นไปของตำรวจไซเบอร์ปกป้องเลยท่านผู้ชมส่วนน็อตกับสีกากีที่เกี่ยวข้องไหมความร่วมมือระหว่างน็อตกับแทนไทยไม่ได้มีแค่ประเด็นเชิงธุรกิจเท่านั้นเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าในยุทธจักรธุรกิจออนไลน์สีเทามันมีมาเฟียใหญ่คุมธุรกิจสีเทาอยู่นั่นคือตำรวจไซเบอร์หรือบก.ปอท.กองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไม่นับกับรวมกับหน่วยงานภาคอื่นที่อาจจะเกี่ยวข้องมากน้อยตามแต่อำนาจหน้าที่ก็คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยที่นายพวกเว็บผิดกฎหมายทุนสีเทานั้นผมเล่าให้ฟังแล้วไงจ่ายค่าตงให้กับนายอ้ำภูมิพัฒน์นายอ้ำก็มีปรากฏหลักฐานว่าเคยกินไวน์ขึ้นไปที่สำนักงานปปง.กับผู้ใหญ่ในสำนักงานปปง.คือพูดง่ายว่านายภูมิพัฒน์นายอ้ำนี้ละเป็นคนที่คอยปกป้องขบวนการเว็บพนันทุนสีเทาไม่ให้โดนข้อหาปปง.โดยต้องจ่ายเงินเป็นก้อนให้นายภูมิพัฒน์นายภูมิพัฒน์เอาไปจ่ายตำรวจและเอาไปจ่ายปปง.ความร่วมมือระหว่างนท.น็อตกับแทนไทยส่งสายสัมพันธ์ต่อ connection กับแบ็คใหญ่ในวงการตำรวจไซเบอร์ด้วยแหล่งข่าวผมในวงการธุรกิจออนไลน์สีเทาบอกกับผมว่าทุกวันนี้มีการตั้งโต๊ะเก็บเงินเก็บส่วยเก็บผลตอบแทนกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันใครจะทำธุรกิจออนไลน์สีเทาจะมีนายหน้าพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นายกองบัญชาการไซเบอร์ถึงแจ้งวัฒนะเลยพบเพื่ออะไรไม่ให้มีการดำเนินการแบนหรือขึ้นบัญชีดำเว็บไซต์นั้นหรือไม่ให้ถูกตำรวจไซเบอร์บล็อกเว็บไซต์นั้นๆไม่เข้าชมจากประเทศไทยได้เพราะเว็บไซต์พนันส่วนใหญ่เซิร์ฟเวอร์อยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือกัมพูชายิ่งไปกว่านั้นสำหรับลูกค้าพิเศษว่ากันว่าตำรวจไซเบอร์จะแบนเว็บไซต์คู่แข่งที่ทำธุรกิจในทำนองเดียวกันให้กับลูกค้าพิเศษท่านผู้ชมลูกค้า VIP ตำรวจเมืองไทยที่ท่านผู้ชมครับแม่งสุดยอดจริงๆหาไม่ได้อีกแล้วหาไม่ได้อีกแล้วจริงๆอัตราค่าบริการนักธุรกิจออนไลน์สีเทาต้องจ่ายตำรวจไซเบอร์นั้นแตกต่างออกไปตามประเภทเว็บไซต์ธุรกิจและรายได้ยกตัวอย่างเว็บลามกเว็บโป้มีราคาเหมาหลักแสนบาทขึ้นไปเหมาเสร็จเรียบร้อยแล้วยังมีต้องจ่ายรายเดือนหลักแสนบาทนี่คือค่าแปะเจ๊ยเข้านะนอกจากนั้นจ่ายรายเดือน 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนท่านผู้ชมและไอ้เว็บหานี่แม่งมีตั้งเป็นพันๆเว็บท่านผู้ชมเอา100หรือ200เว็บคูณจำนวนเงินเข้าไปดิตำรวจไซเบอร์แม่งรับอยู่เท่าไหร่เว็บพนันไม่มีราคาเหมาแต่รายเดือนเริ่มต้นที่ 20,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนผมเนี่ยอายประชาชนจริงๆคือหลักการท่านผู้ชมครับตำรวจทั่วๆไปเนี่ยจะทำมาหากินกับธุรกิจทางอบายมุขอย่างเช่นพื้นที่บางรักอย่างเงี้ยมีบ่อนไม่ใช่มีบ่อนมีร้านขาร้านกินเหล้ามีผับมีบาร์โน่นนี่กี่ร้านแต่ละร้านต้องจ่ายแล้วแต่ขนาดใหญ่ของร้าน 5,000 บ้าง 10,000 บาทบ้างให้กับตำรวจท้องที่ก็จะมีคนเดินเก็บเงินเอาเงินขึ้นมาให้ส่วนใครจะเปิดบ่อนการพนันใหญ่ก็ต้องยิงตรงกับผู้กำกับโรงพักหรือผู้การหรือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็สั่งลงมาเป็นทอดๆด้วยให้อันนี้ VIP นะแต่ยุคนี้มันเป็นยุคไซเบอร์ดิจิตอลไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ที่ต้องจ่ายเดือนละ 5,000 บ้างเดือนละ 10,000 บ้างก็คือไอ้เว็บเล็กๆก็เหมือนกับบาร์ผับเหล้าเล็กๆไม่มีปัญญาจ่ายเยอะแต่ไอ้เว็บใหญ่ก็ต้องเหมากันเป็นหลักแสนหลายแสนต่อเดือนท่านผู้ชมและแม่งมานี่กี่เดือนแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ยนอกจากนี้ยังมีเว็บราคาเฉพาะของเว็บไซต์สีเทาประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ดูหนังเถื่อนท่านผู้ชมครับบริษัท True เคยแจ้งความไปทั้ง DSI และทั้งสอท.ว่ามีการดูด สัญญาณของหนังของ True หรือแม้ทั้งการแข่งบอลโลกดูดออกไปเอาไปใช้ปรากฏเรื่องแม่งเงียบหมดทั้งตำรวจไซเบอร์ทั้ง DSI แม่งเงียบสนิทเว็บไซต์ดูบอลเถื่อนละเมิดลิขสิทธิ์กล่อง Android Box ดูสัญญาณจาก True Vision AIS Play ธุรกิจล่าสุดท่านผู้ชมครับที่ปรากฏขึ้นคือเว็บหนังโป๊แบบไลฟ์เลยสดเลยนะส่วนใหญ่เป็นนายทุนต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทุนจีนด้วย connection ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่น็อตได้มาถือว่าเป็นเครื่องประกันได้ระดับหนึ่งว่าธุรกิจออนไลน์ที่เขาจะทำต่อไปในอนาคตนั้นเขาจะมีหลังพิงทำให้เขาไม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนเหมือนตอนทำ Facebook กูว่าแล้วมึงต้องยิงแล้วถูกตำรวจยศแค่สารวัตรเองรวมทั้งเพื่อนร่วมงานหักหลังไปอีก